แกงหวาย แกงหน่อไม้ ซุปบะเขือ ซุปหนัง เริ่มต้นที่ 20 บาทนะครับ ร้านคุณแม่อะไรครับ
ร้านคุณแม่เพ็ญค่ะ
คุณแม่เพ็ญนะครับ ขายกันที่ไหนครับวันนี้
ขายตลาดนัดหน้าค่ายจ้ะ
ตลาดหน้าค่ายเนาะ ทุกวันจันทร์เนาะ ทำใหม่สดทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ทำใหม่สด
อันนี้ซุปบะเขือถุงละ 20 บาท ซุปหนังนะครับ อันนี้ 20 บาทเนาะ อันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
เท่าไหร่ 20 30
20 30 อันนี้แกงหวาย
20 30 แกงหวายก็ขาย 30 บาท
ค่ะ
สั่งทำใหม่ๆ ได้เลยใช่ไหมครับคุณแม่
เจียวจิ้มแจ่วนี่ก็ 20 บาท
ขาย 20 บาท อ๋อ คือขายถูกแท้ คือขายได้ 20 บาท
ก็ได้อยู่ด้วยจ้ะ
ได้อยู่ใช่ไหม ค่ะ ก็ราคานี้ก็ถือว่าช่วยผู้บริโภคเนาะ คิดถึง
เราให้ขายดีด้วย
ใช่ไหม โอ้ วันหนึ่งนี่เยอะไหมครับ ประมาณ หม้ออะไรครับนี่ หม้ออะไร เปิดให้ดูได้ไหม
แกงหน่อไม้
โอ้ หม้อแกงหน่อไม้ โอ้ ตักขึ้นเบิ่งนะครับ มี เราใส่อะไรพิเศษไหม หรือต้องสั่งพิเศษ
ก็แกงเรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อ ร้อนๆ เลยใช่ไหมครับนี่ แต่ว่าผักอันนี้ใส่ทีหลังเนาะ ผักคะ ใส่ แล้วแต่คนจะชอบ
แกงรอบหน้า
อ๋อ ขายทุกวันจันทร์
จันทร์พฤหัสเสาร์จ้ะ
จันทร์พฤหัสเสาร์ที่นี่ใช่ไหมครับ หม่องอื่นก็ขาย มีข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวด้วย
พร้อมรับประทานเลยนะครับ เราขึ้นมาขายถูกเลยพี่น้อง มาช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ ที่ตลาดหน้าค่าย ค่ายสกลเนาะ ตลาดหน้าค่าย
ตลาด บขส. ใหม่
ข้าง บขส. ใหม่นะครับ ร้านหน้าค่ายสกลนครนะครับ วันจันทร์วันนี้คึกคัก อาหารเยอะแยะมากมาย